สวัสดีครับผมนายเลิศมณีกระโทกเป็นชาวไร่อ้อยหนองยางตำบลหนองยางโรงน้ำตาลพิมายผมก็ปลูกมา 20 กว่าปีเนาะตอนนั้นส่วนมากเป็นอ้อยไฟเพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มีเครื่องมือพอตัดอ้อยไฟเป็นส่วนใหญ่ก็ดีตรงที่ตัดได้เร็วประหยัดค่าแรงไปสมัยก่อนนะนั่นแหละดีตรงนี้เดียวก็ตอนนี้ทางโรงงานและทางรัฐบาลก็รณรงค์ให้ตัดอ้อยสดเนาะราคาก็ดีกว่าเรามีตัวสางใบตัวตีใบมันก็ช่วยได้หลายก็เลยตัดอ้อยสดเราตีใบให้เขาสางใบให้เขานี่คนงานว่าเขาก็ชอบตัดอยู่ระหว่างอ้อยไฟกับอ้อยสดนี่ตัดอ้อยสดดีกว่าตัดอ้อยไฟเยอะค่าแรงทำรุ่นเราก็ไม่เปลืองค่ายาก็ไม่เปลืองเพราะว่าใบมันคุมอยู่เรามันก็ช่วยคุมวัชพืชได้คิดว่าทำรุ่นครั้งเดียวหรือกรีดยางครั้งหนึ่งก็โอเคนะใช้ได้อ้อยสดนี่ฝนตกมาครั้งหนึ่งอยู่ได้เป็นเดือนแล้ววัชพืชขึ้นไม่ได้ขึ้นห่างถ้าอ้อยไฟนี่อาทิตย์หนึ่งก็เหี่ยวแล้วโอเคอยู่อ้อยสดทำได้ดีกำไรมันก็ดีนะอย่างปีนี้ปลูกเอาไว้มันก็ขามแดงถ้าแกปลูกไว้มันก็ไม่นานรุด20 ตันนะอย่างน้อยๆแล้วก็ 17-18 ตันต่อไร่แต่อ้อยไฟนี่หญ้าเยอะเปลี่ยนค่ายาเปลี่ยนค่าแรงหักตันละ30 บาทมันก็ต่างกันอยู่แล้วก็อยากฝากพี่ๆน้องๆชาวไร่คนไหนที่ยังตัดอ้อยไฟมากๆอยู่ก็คิดว่าตัดอ้อยสดจะดีกว่านะมาตัดอ้อยสดเยอะๆเพราะว่าผลแตกต่างกันเยอะรุ่นก็ไม่แรงราคาก็ดี น้ำหนักก็ไม่หายอย่างเงี้ยแต่ของผมปีนี้ก็พยายามไปตัดให้ได้ 100% เลยอ้อยสดถึงไม่มีคนงานก็เอารถตัดโรงงานนี่ก็ดีกว่าตัดอ้อยไฟมากๆเลยแหละ